ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะจะเป็นอุปกรณ์นะครับผมนะหัวแปลงนะครับผมนะสำหรับแปลงจากสายแจ็ค ขนาดหัว 6.5 นะครับผมนะเป็นสายเป็นหัว XLR นะครับผมนะ นี่เลยนะครับลักษณะหัวแจ็คแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับเอาไว้แก้ไขกับกรณีฉุกเฉินที่ไม่มีสาย XLR นะครับผมนะก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับผมนะ ก็วิธีการใช้งานนะครับผมนะก็เราจะมีสายแจ็คนะครับผมนะหนึ่งเส้นนะครับผมนะตัวนี้สามารถเสียบแปลงแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมเสียบให้ดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมก็การใช้งานก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่เลย ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะก็ไปสามารถเสียบไมค์ไว้ต่อกับพวกมิกเซอร์เครื่องเสียงได้เลยนะครับผมนะ ก็เจ้าหัวแปลงตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 100 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับหัวแปลง XLR แบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะมาดูสินค้าตัวอื่นเพิ่มเติมที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ